สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามา LIVE เปิดกล่อง Warcry Red Harvest กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอแชร์ลงกรุ๊ปก่อนนะครับ ว่าแต่ว่ามัน LIVE หรือยังฟะเนี่ย นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะลอง LIVE ใน YouTube กันนะครับอ๋อมี noti ขึ้นแล้ว อ๋อ ดีมาก เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ควรจะมี screenshot อะไรที่ดีกว่านี้หน่อยไหม นะ One moment แป๊บนึงนะครับ หาทาง cap screen กันนะ อึ๊บปะโช โอเค เดี๋ยวนะ
พี่ดู spell บอก พี่ดู spell บอก
สักครู่นะจ๊ะ
เจอที่พี่
เข้า YouTube แป๊บนึงนะครับ
คือเหมือนที่อยู่เนี่ย
สวัสดีเพื่อนๆนะครับสักครู่นะครับ
เปลี่ยนได้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ใช่
ผมขอปล้ำกับการแชร์ลงกรุ๊ปลงเพจกันนะครับ
แล้วก็พี่มีเรื่องของมีสี่
แป๊บนึงนะจ๊ะ
เรียนแล้วผมก็ หลักๆก็พวกนี้
เฮ้ยจริงใน list จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่เหรอหลังจากโลถูกปะ
ไม่พี่จะไม่จบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะได้ Unbox the Old World นั่นน่ะสิ ก็อีกสักพักนะครับ เชื่อว่าเราจะต้องได้ LIVE Old World กัน น่าจะสักปี2ปีนะ ปี2ปีนะฮะ แชร์ลงกรุ๊ปกันนะครับ แป๊บหนึ่งครับ
ใช่ ผม
Warhammer แป๊บนะ
เวลเยอะยินดีเยอะ
เอาละ แชร์เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับเฮ้ยทำไมต้องเฮ้ยด้วย <laughs> นี่นะครับ คือ กล่อง Warcry ใหม่ล่าสุดนะครับ Starter Set ใหญ่ยักษ์สำหรับผู้เล่น 2 ท่านนะครับ มีชื่อว่า Red Harvest การเก็บเกี่ยวสีแดงนะครับ สายคอนน่าจะชอบนะฮะ ใน Red Harvest นี้นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ 1 ครับ กล่องใหญ่เหมาะให้แมวนอนนะฮะ เป็นกล่องแข็งอย่างดีนะครับ นะครับ แล้วก็โอ้ใหญ่มาก ข้างหลังนะครับ มี
มันเป็นเยอะเกิน
นะครับ รายละเอียดของกล่องให้ดูนะครับ ว่ามี 2 ทีม มี Darkoath Savagers นะครับ แล้วก็ Tarantulos Brood นะครับ ซึ่งเป็นเผ่าปีศาจแมงมุม นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างที่จะต้องใช้ในการเล่น Warcry นะครับ และที่จุดเด่นมากๆของกล่องนี้เลยก็คือ terrain จัดเต็ม ฉากเหมืองนรกกินคนสูง 3 ชั้น โอ้โห คือ แค่คำเปรยก็สุดแล้วนะครับ เอาละ without further ado เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ข้างหน้ากล่องนะครับ หลายๆคนก็จะนึกถึงโคแนน <laughs> เพราะว่ามันเด่นมากเลยว่า Dracoth Savager เนี่ยมันทำเป็น low fantasy นะครับ เป็นสไตล์โรเบิร์ตอีฮาวเวิร์ดนะฮะ มาเป็นโคแนนเลย โคแนนทุกอนูนะครับ เอาล่ะ เปิดกล่องเข้ามาแน่นอนครับ คุณก็จะเจอกับอภิมหาศาล terrain นะครับ Terrain และโมเดลจำนวนมากอันดับแรกเราไปดูทารันทูลอสกันก่อนนะครับ เห็นรายละเอียดกันไหมกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นี่ นะครับ รายละเอียดคมกริบ นะครับ เป็นพลาสติกคุณภาพดีทุกอาวุธของพวกเผ่าพันธุ์แมงมุมมีแง่ง ที่เหมือนขาแมงมุมทั้งหมดนะครับ และบอกเลยว่าใครเป็นเขาเรียกอะไรนะ คนที่มันกลัวแมงมุม อะไร phobic สักอย่างหนึ่งไม่สามารถจับกล่องนี้ได้แน่นอน เพราะว่าโมเดลทุกตัวนะครับ มีแมงมุมตัวเล็กๆ คลานยั่วเยี้ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะไต่ขึ้นบนผ้าคลุม แทรกเข้าไปตามเนื้อ ไต่อยู่ทุกที่เลยนะครับ แล้วก็ตาม base ก็ด้วยนะครับ ก็มีแมงมุมน้อยตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะครับ นะฮะ เป็นทีมที่น่าสะพรึงกลัวมาก เพราะว่าแมงมุม ทั้งหมดเลย แล้วก็พวกเขาเหล่านี้ ยังเป็น mutant ก็คือโดนพลังงานของ warp ของ Chaos นะครับ ที่ฝักใฝ่เทพแมงมุมมากจนเกินไปเนี่ยนะ กลายสภาพร่างกายของเขาให้มีแขนงอกออกมาด้วยนะครับ ก็ เร้าใจกันไปอ่ะ แน่นอนครับหลังจากนั้นครับ terrain จำนวนมากครับ terrain นี่ สะพานไม้นี่ไม่ได้มาแค่เป็นแท่งดื้อๆนะครับ มี texture ด้วยครับ texture ของเนื้อไม้นะครับ และเป็นเนื้อไม้หลาย ๆ แบบนะครับ ก็คือบ่งบอกเลยว่ามันไปตัดมาจากที่ต่างๆนะครับ แล้วก็มี เหลาคมด้วยบ่งบอกเลยว่าถูกเหลาให้คมคมคมมากจริง สามารถ เวลาเปิดเวลาหยิบก็ระวังให้ดีนะครับ ไม่ลงสีมาให้หรอครับ แน่นอนครับว่าเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Warhammer มาก ๆ เลยก็คือคุณสามารถ custom ประกอบเปลี่ยนท่าทาง สลับหัวสลับหางสลับอาวุธ สลับผ้าคลุมสลับทุกอย่างที่คุณจินตนาการออกของมันนะครับ ออกแบบตัวละครที่คุณชื่นชอบได้ แล้วก็ลงสีได้ตามใจชอบ บางคนอาจจะอยากได้ทารันทูล่าก็ได้ บางคนอาจจะได้แมงมุมสีฟ้า สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีสายรุ้งก็ได้นะครับ ก็สามารถ paint ได้ตามใจชอบรวมถึงฉากด้วยเช่นกัน บางคนอาจจะอยากได้เหมืองแบบที่อยู่ในเมืองหิมะก็ได้ บางคนอาจจะอยากได้เหมืองแบบเป็นไฟก็ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมัน up to you ครับ หลากหลายมาก ๆ นะครับ นี่ครับคือ ฉากอุตสาหกรรมนะครับ จักรกลที่อยู่ในเหมืองนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็น ในฉากนะครับ ในภาพที่อยู่หลังเครื่องนะครับ มีความเจ๋งที่ไม่รู้ว่ากล้องใน LIVE จะเห็นไหม แต่ว่า มันมีมุกโคแนนมาด้วย ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย ในหนังนะครับ ในโคแนนเนี่ยมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่โคแนนถูกฝึกตั้งแต่เด็กให้ เข็นไอ้โม่ไม้ขนาดยักษ์ไปเรื่อยๆ ลักษณะมันจะเป็นแกนหมุนตรงกลาง แล้วก็มีเป็นแท่งไม้ออกมาใหญ่ๆ แล้วเด็กๆทั้งหลายที่ถูกจับมาเนี่ยก็จะถูกสั่งให้เข็นไอ้ไม้เนี่ยไปเรื่อยๆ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 แล้วภาพมันก็ตัดไปว่าจากเด็กน้อยๆตัวเล็กๆเนี่ยมันเข็นจนมันกลายเป็นอาร์โนชวาสเนเกอร์เลย ในกล่องนี้มีให้ด้วยนะครับ อยากจะบอกแล้วก็เป็นโครงกระดูกตายโหงอยู่บนเลื่อยอยู่บนโม่ไม้นี่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันโคแนนสปิริตโรเบิร์ตอีฮาวเวิร์ดมากๆนะครับ แนะนำสุดๆนะครับผมตอบคำถามนะครับ พวกแมงมุมในกล่องนี้นับถือเทพอะไรครับ มันนับถือคืออย่างนี้ผมเล่าให้ฟัง ในโลกของ Warhammer เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกคนบนโลกหรือแต่ละภพเนี่ยมันจะรู้จัก Khorne Tzeentch Nurgle หรือ Slaanesh เสมอไป คุณคิดดูว่าคุณเติบโตขึ้นมาในเผ่าใช่ไหมแล้ว ในเผ่านั้นนะนับถือแมงมุมยักษ์ตัวเนี้ย ซึ่งตำนานมันบอกว่าเนี่ยมีผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยไปเจอไอ้แมงมุมยักษ์นี่อยู่ในถ้ำบาบาบาแล้วอย่างนี้อย่างนั้นอย่างง้นแล้วก็เลยนับถือมันเป็น deity ให้มันกลายเป็นเทพเจ้าประจำเผ่าใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นเทพบางองค์ก็ได้ อย่างเช่นอายกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่ามีแขนงอกออกมาเนี่ย ถ้าเป็นแฟนๆ Warhammer เนี่ยก็อาจจะเดาว่าอาจจะเป็น Tzeentch ใช่ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ ถ้ามันมีหนอนไชออกมา มันเน่า มันตัว มันบวม มันเฟะใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็น Nurgle ถ้าเกิดมาถึงปุ๊บทุบหัวตัดคอขาด blood for blood แบบเห็นเลือดรู้สึกกระชุ่มกระชวยมีกล้ามขึ้นมาเนี่ย แน่นอนก็ต้องเป็น Khorne แต่ถ้าเกิดมาถึงปุ๊บไอ้ดูมันแวบแรกที่เห็นเนี่ย เห็นต้นขามาก่อนอย่างเงี้ย เห็นขาอ่อนมาก่อนเงี้ยใช่ไหมครับ เดินเดินอยู่ในห้าง มีคนทักว่าเป็นพี่สาวฮะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็จะเป็น Slaanesh นะครับ โอเค อ่ะเราก็ไปดูกันต่อนะครับ terrain ยังมากมหาศาลอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ terrain เยอะจริงๆ แล้วก็ทุกๆอันเนี่ยนะครับ เหล็กเนี่ยมีเป็นแง่ง เป็นหนาม เป็นองค์ประกอบเล็กๆ น้อยๆ กุญแจมงกุญแจมืออะไรมากมายนะครับ ใครสนใจ pre-order ได้แล้ววันนี้ที่ Legendary Wargame แชทไปทางเพจในลิงก์เลยนะครับผม นะฮะ มีเป็นนี่มีหัวเป็นหัวปีศาจด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นเหมือนรูปปั้นหินที่พังแล้วแล้วอยู่กับพื้นนะครับ หรือยังไม่พังก็ไม่รู้นะอ๋อมี2หัวเลยนี่หว่า หัวประกบกันนะครับ ก็อยากรู้ก็ต้องลองไปประกอบดูครับว่ามันจะกลายเป็นอะไรนะฮะเป็นรูปปั้นของเทพอะไรนะครับ แต่ว่าสุดท้ายไม่ว่าคุณจะเห็นมันตอนจะเติบโตขึ้นมาเป็นภาพลักษณ์แบบไหน จะเป็นแมงมุมยักษ์จะเป็นกระทิงดุจะเป็นอะไรก็ตามจริง ๆ แล้ว มันจะสืบขึ้นไปจนถึงสี่เทพแห่ง Chaos จนได้นะครับ นี่ครับ terrain ยังมหาศาลอยู่คือบอกเลยว่ากล่องเนี้ยนะมันเด่นที่ terrain จริงเว้ยคือ terrain ให้มาเยอะมากแล้วก็คุณอย่าลืมนะครับว่า terrain ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้นะครับสามารถเอาไปประกอบได้ตามใจชอบนะครับผมไม่รู้ว่าคุณเห็นกันไหมแต่ว่า สังเกตแบบ มันละเอียดมากๆจริงๆอ่ะบันไดเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะนี่ให้ดูอ๋อ คือ ดีจริงๆนะครับ Terrain อีกยังไม่หมดนะครับ อันนี้น่าจะเป็นนี่ที่ลำเลียงอันนี้เด็ดมากนะครับ เพราะว่ามันเป็น ถาดลำเลียงเป็นช่องทางลำเลียงของแร่ที่ชื่อว่า Varanite นะครับ ซึ่ง Varanite เนี่ยเป็นแร่ที่ขุดพบได้ใน 8 points ก็คือจุดตัดของภพทั้ง 8 ในโลกของ Warhammer Age of Sigmar นะครับ แล้วก็ไอ้แร่ Varanite เนี่ย มันจะสามารถดึงพลังปีศาจออกมาได้นะครับ เป็นแร่ที่มีพลังงานปีศาจแฝงอยู่นะครับ ก็เป็นปริศนาที่อยู่ในเรื่องว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรนะครับ อาจจะเป็น warp stone ยุคใหม่หรือเปล่านะครับ เป็นแบบแร่ Varanite นะครับ เป็นแร่ชนิดหนึ่งเป็นแร่แห่งความมืดนะครับ ที่พวก ที่บูชาเทพแห่ง Chaos ทั้งหลายเนี่ย คือเขาไม่รู้หรอกว่ามันคือเทพแห่ง Chaos เขารู้แต่ว่ามันคือเทพของพวกเขานะครับ จะมาแย่งชิงกันนะครับผม รวมถึงพวกเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่ใน Warhammer Age of Sigmar ทุกเผ่าเลยนะ ทั้งหมด 30 กว่าเผ่า 30 กว่า faction ที่มีอยู่ใน Warhammer Age of Sigmar เนี่ย ก็สามารถมาแย่งชิงต่อสู้กันในเกม Warcry ได้เช่นกันนะครับ Terrain อีก เฮ้ย terrain มันเยอะจริง มันไม่หมดเลยจริงๆนะครับ terrain มหาศาลมากๆนะครับ คือ เมื่อกี้ในรูปเราเห็นแล้วว่ามันปีนต่อตัวกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นี่แหละครับ <coughs> Terrain ให้มาเยอะ terrain อีกแล้วยังไม่หมดเลยนะครับ terrain เยอะมากนะครับ terrain มหาศาลจริงๆนะครับ เป็นแบบลำเลียงนะฮะ อ่ะ และสุดท้ายน่าจะยังไม่สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายนะครับ อันนี้คือฝั่งของDracoth Savager นะครับ ก็คือพวกโคแนนทั้งหลายนั่นเองนะครับ ตัวไซส์จะเล็กกว่า Stormcast นะครับ เป็นแนวคนเถื่อนนะครับ กำกล้ามถือดาบเท่ๆ แบบ Standard Generic ดาบนี่ดีมากนะครับ เพราะว่าอาวุธพวกนี้เป็น generic หมดเลยนะ คือมันไม่ได้มีตราของเทพอะไรประทับอยู่เลย เพราะว่าพวกนี้คือคนเถื่อนแบบ General Fantasy เลยนะครับ ขวานเป็นขวานโล่เป็นโล่เนี่ยโล่แบบวานิลาเลยนะครับ สามารถเอาไปใช้กับ setting fantasy อะไรก็ได้ สมมติคุณ run D&D คุณเล่น Pathfinder อะไรอย่างนี้ก็สามารถเอาโมเดลเหล่านี้เอาไปทำเป็น Barbarian ได้นะครับ ไปทำเป็น fighter ก็คงได้แหละมั้ง แบบ fighter เถื่อนๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็รายละเอียดดีมากนะครับ สวยมากๆ prop เพียบ อาวุธเพียบ มีทั้งมีดสั้น ดาบ โล่ ขวาน ขวานคู่ หอกนะครับ ไอ้ที่มันเป็นกรงเล็บอยู่กับมือก็มีนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ <coughs> อ่ะ ต่อไปครับก็หมดแล้วนะครับ นั่นคือพวกโมเดลทั้งหมดซึ่งเยอะมากๆนะครับในกล่องนะครับ เจ้าแผ่นนี้มันไม่ใช่มันก็เป็น art ก็จริงนะครับ แต่จริงๆมันคือมีไว้รองนะครับ เพราะว่าโมเดลเหล่านี้คมมากนะครับ เอาละครับ นี่ครับ แผ่น สนามรบนะครับ เราไปแกะดูกันเลยดีกว่า <coughs> ถ้าเราไปอยู่ในภพแห่งความตายวันหนึ่งเราจะเจออะไรบ้างครับ ถ้าเรียนตามตรงแล้ว มันก็จะเหมือนกับโลกปกติเลยครับ ก็คือคุณก็ใช้ชีวิตอยู่ในโลกปกติของคุณนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแกนของโลกอ่ะมันมีพลังงานแห่งความตายเนี่ยเป็นตัวผลักดันอยู่อ่ะยกตัวอย่างง่ายๆ โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้คุณรู้ไหมว่าแกนของโลกมันคืออะไร แกนของโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้คือลาวาครับ คือแมกมาครับ คือเวลาภูเขาไฟระเบิดถูกไหมอ่ะทีนี้คุณลองคิดภาพว่าคุณเปลี่ยนแมกมานั่นน่ะให้กลายเป็นพลังงานที่เกี่ยวกับความตายดู หรือว่าถ้าคุณไปอยู่ภพแห่งแสงก็เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับแสงสว่างดูนะครับ นี่นะครับหมากที่ต้องใช้ทั้งหมดใน Warcry นะครับ มีให้พร้อมเล่นนะครับ เป็นกล่องเดียวจบจริงๆนะฮะ สายวัดนะครับ ตัววัดระยะ เอ้ยไม่ใช่สายวัด ไม้วัดระยะนะครับ แล้วก็แผ่นสนามรบนะครับ ขนาด standard พลิกได้ 2 ด้านนะครับ ใหญ่มาก ใหญ่กว่าที่คิดนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นยังไง นี่ครับ เริ่มเลย เห็นไหมฮะกล้องจับแทบไม่มิดเลยนะครับ แล้วก็ ฉากข้างใต้เป็นลาวาเห็นไหมครับ แล้วก็มีเป็นสะพานไม้ให้ด้วยนะครับเวลาเล่นก็ไม่ใช่ว่าคุณเดินทะเลอะทะล่าลงไปในลาวานะครับ ก็ควรจะเสีย wound นะฮะ ในกฎ Warcry ก็มีบอกให้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบลาวาน้อยหน่อยนะครับ จะไม่มีเป็นสะพานนะครับ ในอดีตเคยเป็นพื้นหินนะครับ มีเห็นอยู่นะฮะ เป็นซากแน่มีตา Chaos ลางๆให้ดูด้วยนะครับ นั่นแหละครับ ตารางกระดานนี้นะครับ ดีมากๆ เพราะว่าสามารถเอาไปใช้เล่นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Age of Sigmar นะครับ Warcry หรือว่า Warhammer 40K ก็เล่นได้นะครับ เพราะมันเป็น size standard นะครับ แล้วก็ base เพียบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอเอาไอ้แผ่นกั้นนี้ออกไปก่อนนะ <coughs> โอเค อ่ะ ต่อไปครับ มันคือสมุดประกอบเล่มประกอบนะครับ นี่มีโชว์ให้ดูว่าประกอบได้หลายแบบนะครับ หนึ่งตัวเนี่ย อย่างเช่น เอาอย่างตัวอย่างเช่น เนี่ยตัวหัวหน้าใช่ไหมครับ คุณสามารถให้เขาถือขวานยักษ์แทนก็ได้นะ ให้เขาถือดาบยักษ์แทนก็ได้นะ มือที่อยู่อีกข้างทางซ้ายเนี่ย สามารถให้เป็นมือผาย โชว์ความเท่ก็ได้ หรือจะให้หิ้วหัวเอลฟ์ก็ได้นะครับ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ ทุกส่วนเนี่ยสามารถสลับสับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัวส่วนผ้าคลุมส่วนอะไรต่างๆ อาวุธที่อยู่ในมือเนี่ยนะครับ มันสามารถ custom ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยเรา มันไม่ได้ลงล็อกจะเป็นอะไรไหมไม่เป็นไรครับ ตัดไปเลยครับ ตัดแล้วก็ประกอบได้ตามใจชอบเลยครับ อย่างอันนี้เห็นไหมฮะ ถือหอกยาวแต่เปลี่ยนเป็นขวานยักษ์ได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ นี่ นะครับ ก็นี่แหละครับคือวิธีประกอบไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะประกอบยากมันจะมีบอกมาเลยนะครับ ว่าจะประกอบเป็นแบบนี้ให้ตาม step 18-23 อีกประกอบอีกแบบนึงให้ตามอีก step หนึ่งนะครับ แล้วก็มีรหัสบอกด้วยนะว่าอยู่แผงไหนรหัสอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูได้โดยง่ายนะครับ แล้วก็มีวิธีประกอบ terrain ให้ด้วยนะครับ ว่า เป็นฉากในเหมืองเนี่ยจะประกอบยังไงนะฮะนี่เพียบเลยนะครับ มหาศาล นะครับ terrain เยอะมากนี่เห็นไหมครับที่ผมบอกนะ3ชั้นเห็นไหมครับมีชั้นตรงพื้น บันไดขึ้นไปชั้นกลาง แล้วก็บันไดขึ้นไปชั้นบนนะครับ สู้กันอย่างกับหงไฟหงเลยครับ สู้กันเหมือนในเหมืองนะครับ แล้วก็ต่อยตีกันนะครับ อยู่บนที่สูงนะครับ แล้วก็ในกฎเนี่ย ของ Warcry เนี่ยเวลาสู้กันไปสู้กันมาเนี่ยมีถีบตกได้ด้วยนะครับ นี่ terrain มหาศาลนะครับ <coughs> นะครับ ก็เป็นนี่คือ คู่มือประกอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมดีใจมากๆ ซึ่ง เรารู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือหนังสือกฎ Warcry ที่มีให้ในเล่มนี้นะครับ Red Harvest นะครับ ดียังไงครับก็คือมี เนื้อเรื่องให้ก่อนนะครับ เนื้อเรื่องว่าWarcry เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยมีภาพรวมให้ดูว่าในกล่องเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ มีเรื่องราวว่า Warcry คืออะไรเนี่ยมีให้ดูว่าที่ที่คุณต่อสู้อยู่ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ อยู่ใน 8 point ใช่ไหมครับ มีภาพ art ให้ดูด้วยว่าจุดต่างๆเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเห็นไหมครับ นี่ครับ มี เล่าถึง Varanite ของขวัญจากเทพเจ้านะครับสำหรับพวกเขามันคือเทพเจ้า แต่ว่าสำหรับเราเราก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันคือ Chaos นะครับ เห็นไหมครับ มี Tarantulos Brood นะครับ มี Dark Horse Savager The God shall hear us ใช่ไหมครับ เราทวยเทพจะได้ยินเรานะครับ We weave the hateful web นะครับ เราถักทอ เขาเรียกนะใยแห่งความเกลียดชังนะครับ ในเรื่อง Warcry มีฮีโร่แบบเด่นๆ แบบรวบรวมแก๊ง Warcry Chaos ให้ร่วมมือกันหรือยังครับ เท่าที่ผมทราบยังครับ มีแต่เรื่องชั่วร้ายครับ แต่ว่าใน เนื้อเรื่อง mission ของแต่ละเผ่าเนี่ยก็มีพวกที่เป็นฮีโร่เหมือนกันนะ อย่างเช่นแบบ Stormcast บุกเข้าไปใน 8 Point ทำภารกิจต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ นี่การตามหาแร่ Varanite เห็นไหมครับเนี่ยครับไอ้ที่ลำเลียงอย่างเนี้ยครับคือแร่ Varanite นะครับ ที่ขุดกันขึ้นมานะครับ นี่มีโชว์ให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่ออะไรบ้างนะครับ Proven the with great proven red red touch จริงๆ มันไม่ใช่ชื่อมันเป็นเหมือนกับชื่อ unit มากกว่านะ ผมมองนะ มันไม่ได้ชื่อจอร์จจอนชื่อบ๊อบอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ของ Tarantulos Brood ก็มีนะครับ นะครับ ภาพ art ให้ดูว่า Warcry เผ่าต่างๆนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ มี Warcry นี่มีเผ่าค่อนข้างเยอะแล้วนะตอนนี้นะครับStart Collecting นี่ Starter Box นี่ออกมา 3 กล่องแล้วมั้ง3กล่องใหญ่นะครับ แล้วก็ ดีมากๆเลยนี่มีฉากให้ดูเต็มๆนะครับ ว่าฉากประกอบได้เป็นยังไงบ้างนะครับ กฎของไอ้เครื่องจักรกินคนนี้นะครับ มันมีกฎอย่างไรบ้างนะครับ มีนี่ครับ เรื่องราวที่คุณผจญภัยไปตามฉากต่างๆนะครับ เล่นเป็นคล้ายๆกึ่งๆ RPG ได้เลยนะครับ ว่า คุณไปเจออะไรบ้างฉากนี้ฉากนี้ฉากนี้นะครับค่อยๆเล่นไปนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ยังเป็นวิธีการเล่นอยู่นะครับ การเล่นรูปแบบต่างๆนะครับ การเล่นรูปแบบต่างๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ มีรูปแบบการเล่น Spoil Victory เล่นแล้วได้อะไร ทีนี้ นี่คือดีมากๆ ผมอยากจะบอกเพราะมันคือกฎการเล่นครับ ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าคุณจะต้องไปซื้อ Core Rulebook ด้วย แต่ปรากฏว่าเปล่าครับ ในกล่องนี้เป็นกล่องสำเร็จจริงๆครับ ให้กฎการเล่นมาด้วย เป็น Core Rules ให้เลยนะครับ อยู่ในเล่มนี้เล่มเดียวนะครับ นี่ครับ มีกฎบอกหมดเลยนะครับว่า set up battle set up อย่างไรนะครับBattleground เนี่ยเล่นอย่างไรนะฮะ Hero Phase Reserve Phase Combat Phase Ability Move Action มีกฎการเล่นครบถ้วนเลยอยู่ในเล่มเดียว อยู่ในเล่มเดียวนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ การ Attack Action การใช้ Terrain นะครับ แล้วก็มีกฎการใส่ Chaotic Beast เข้าไปได้ด้วยนะครับ พวกอสูรกายที่มันวิ่งวิ่งอยู่แถวนั้นนะครับ นี่ครับ Rune Marker Rune Mark ทั้งหลาย การเล่นแบบ Narrative การเล่นแบบตามเนื้อเรื่อง การเล่นแบบแคมเปญนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ค่อยๆสะสมไปการเก็บ item ต่างๆนะครับ แล้วก็แผ่น Warcry จบนะครับ ที่เหลือก็ เต๋าไซส์ใหญ่นะครับ สามสีตาม step นะครับ เต๋ากลาง เต๋าเผาซ้าย เต๋าเผาขวานะครับ แล้วก็ base ครบตัวนะครับ แล้วก็เยอะ นั่นนะ เจ้าสิ่งนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่ามันคือการสุ่มว่าทั้งสองแก๊งเนี่ยทั้งสอง warband มันมาเจอกันได้ยังไง แล้วทีมไหนจะวิ่งเข้ามาในฉากก่อนนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ส่วนมันจะต้องมี mission ด้วยเป็น condition ของการเล่นนะครับ อยู่ในการ์ดเหล่านี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ stat ครับของทั้งสองแก๊งนะครับ นี่ชวิงเห็นไหมครับ นะครับ โอเค ก็นั่นแหละครับ คือกล่อง Warcry นะครับ Red Harvest นะครับ <coughs> คร่าวๆจริงๆแกะนี่ดูก็จะดีนะแป๊บนึง ขอผมแกะนะ อยากเห็น ยังไม่อยากหยุด ขอเปิดดูก่อน นี่นะครับอืด <coughs> ข้างในจะเป็นอะไรเฟิบนี่ครับ stat ของตัวละครต่างๆ นี่เห็นไหมฮะ วิธีอ่าน stat ง่ายมากเลยครับ เดินเลือดป้องกัน แต้มนะครับ ตีกี่นิ้ว ทอยกี่เต๋า ถ้าเกิดออกธรรมดา ถ้าเกิดออก critical นะครับ นี่มีครบทุกตัวนะครับ พร้อมแต้มบอกนะฮะ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นแล้ว นะครับ นี่ของเผ่าแมงมุมนะครับ นี่การจัดฉาก random นะครับ โผล่มาอยู่ที่ไหนเจออะไรนะครับ random ฉากให้ด้วยนะครับ แต่จะจัดเองตามใจชอบก็ได้นะ อันนี้อยู่ที่คุณเลยนะครับ เวลาประกอบเนี่ย ถ้าจะเล่นตามนี้อย่าเพิ่งไปใส่กาวทั้งหมดนะครับทำตามคู่มือนะครับว่าอันไหนหยอดกาว อันไหนปล่อยไม่หยอดกาวนะครับ เพราะไม่งั้นจะไม่สามารถจัด custom ตามฉากต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ เล่าวีรกรรมความเก่งพวก Stormcast Eternal ให้หน่อยครับว่าเก่งระดับไหน เก่งระดับไหนล่ะครับ ระดับ Stormcast Eternal นั้น พูดถึง Chaos ยังมาถามถึง Storm 2เมตร5มั้งถ้าจำไม่ผิดนะมัน2เมตร2ขึ้นไปอะนะครับสูงกว่ามนุษย์ระดับที่คุณต้องแหงนหน้ามองนะครับแล้วก็เวลาเขาพูดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเขาอัดอารมณ์ออกมาเนี่ยนะครับมันจะดังกังวานเหมือนสายฟ้าฟาดนะครับ แล้วก็เป็นเทพเป็นอย่าเรียกเทพเลยมันคือเทวทูตมากกว่านะเป็นข้ารับใช้ของเทพอีกทีนะที่ เทพสายฟ้าเนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้นในตัวเขาจะมีพลังงานสายฟ้าอยู่เวลาเขาได้รับพรหรือว่า ใช้ท่วงท่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีสายฟ้าเกี่ยวข้องเสมอนะครับเป็น ก็ชื่อมันก็บอกแล้วนะ Stormcast สร้างจากสายฟ้า Eternal ผู้เป็นอมตะนะครับสร้างจากสายฟ้าผู้เป็นอมตะนะครับผมแล้วก็ พวกเขาไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เสมอไปนะครับพวกเขาก็มีเป็นคนเหมือนเรานี่แหละนะครับมีความเป็นคนอยู่เหมือนกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเขาจะลืมอดีตชาติสมัยที่เป็นคนไปจนหมดสิ้นนะครับคิดง่ายๆว่า เหมือนเป็น Angels อะเหมือนขึ้นเทวทูตนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือ ทุกๆครั้งที่เขาตายเนี่ย ตายเนี่ยใช่ไหมครับแล้วในเรื่องราวล่าสุดเนี่ยเบลากอร์เนี่ยจอมมารเนี่ยมันได้เสก ม่านหมอกป้องกันไม่ให้ Stormcast เนี่ยกลับไปใน ขึ้นสวรรค์ได้โดยง่ายแล้วเนี่ยเขาจะต้องใช้เกราะ Thunder Strike เพื่อจะยิงทะลุม่านตึ้มขึ้นไปเพื่อจะยิงชูตไปสู่สวรรค์ได้เนี่ยนะครับทุกครั้งที่ เขาได้กลับไปหล่อหลอมใหม่เนี่ยเขาจะสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปส่วนหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลยจะทำให้ <coughs> เขามีความเป็นมนุษย์น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเก่งขนาดไหนต้องบอกเลยว่ามียศที่ แตกต่างกันนะครับมีระดับความเก่งที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าว่ากันตรงๆผมว่า Stormcast 1ตัว มันสามารถยึดเมืองได้เลยนะ <laughs> ถ้าว่ากันตามความเก่งนะโดยเนื้อเรื่องนะถ้าไม่นับ stat บนสนามนะครับเพราะว่าถ้า stat บนสนามโดนคนลุมยิงก็น่าจะร่วงอยู่นะฮะก็คร่าวๆประมาณนั้นแหละครับ <coughs> เจอกันวันเสาร์ใช่ไหมครับยินดีครับไว้เจอกันวันเสาร์ครับผมก็นั่นแหละครับก็คือกล่อง Warcry Red Harvest นะครับเป็นกล่องที่ดีมากๆนะครับโอ้พลาดเบอร์ กลับมาโฟกัสแล้วนะครับกล่อง Warcry Red Harvest นะครับใครสนใจนะครับส่งฟรีถึงบ้านนะครับติดต่อมาได้เลยวันนี้ที่ Legendary Wargame ครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชม LIVE ด้วยกันนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า โอ้มีคนถามมาอีกแล้วพี่กรณ์ครับผมอยากเล่น Drukhari นี่ซื้อ Battle ส่วนแน่นอนครับแนะนำ Combat Patrol ครับเพราะว่า Combat Patrol ของ Drukhari นี่คือออกมานะครับมี unit ให้หลากหลายมีโมให้เยอะมากนะครับ คำถามต่อไปจากผมบ้างนะครับมีใครรู้บ้าง